แต่หลวงตาก็เป็นพระอรหันต์ประเภทที่สี่เจ้าค่ะ
เหรอ
หลวงตาก็เป็นพระอรหันต์ประเภทที่สี่
อะไร
จตุสัมปะอะไรเนาะ จำ
อยากพูดแต่พูดไม่เป็น
จำได้หน่อยๆเจ้าค่ะ เพราะว่าตอนนั่ง
ท่านแสดงไว้พระอรหันต์สี่ประเภท
เจ้าค่ะสี่ประเภท
สุขาวิปัสสโก
เจ้าค่ะ
รู้เห็นทำพ้นกิเลสไปอย่างสงบเงียบไปเลยนั่น แต่วิโชระลึกชาติได้ ปุเพนิวาสาริยานจตุปัจจญาณอาสวะขยญาณ แล้วชลพิญโยมีอภิญญาณถึงหกห่อเหินเดินฟ้าดำดินบินบน รูปกายเดียวนิรมิตให้เป็นตั้งพันรูปก็ได้อย่างนี้ ชลพิญโยอันนี้พิสดาร ชลพิญโยคือมีอภิญญาณหก จตุปีสัมพิทัปปโต แตกฉานแตกปฏิสัมภิทญาณทั้งสี่อัฏฐปฏิสัมภิทา ธรรมะปฏิสัมภิทา นิรุติปฏิสัมภิทาปฏิภาณปฏิสัมภิทา แตกฉานเนี่ยคือเหมือนกระทู้มัดไว้นี่กระจายไปให้ขยายกว้างขวางไป แต่ทำก็ว่าไปตามหลักความจริงนิรุติการพูดการจาการโต้การตอบ แตกฉานไปหมดเลย ปฏิภาณปฏิสัมภิทาครอบไปอีกแตกก็จะกระจายหมดนี่อรหันต์นี่สี่ประเภท เข้าใจแล้วเหรอ
เข้าใจแล้วหลวงตา
ท่านว่ามีฮะ
อยู่ประเภทที่สี่นี่แหละ
ประเภทในประเทศฟาดปากคนนี่
เพราะว่านั่งคุยกันมาในรถเจ้าค่ะก็ยังพูดเลยบอกว่าเราฟังเทศมาอย่างนี้คือก็ฟังเทศมาด้วยกันใช่ไหมฮะ องค์นี้เลยบอกแต่หลวงตาท่านจะสอนให้แบบ ฟังให้ชัดๆนะฮะ ก็เข้าใจนะจากที่ว่าเราไม่ค่อยได้ปฏิบัติใช่ไหมฮะเราก็เข้าใจง่ายอันนี้เรื่องจริงนะเจ้าค่ะก็ยังพูดกันในรถ
หาเรื่อง แล้วท่านแสดงว่าอรหันต์สี่
เจ้าค่ะ
สุขาวิปัสสโกท่านรู้แล้วเห็นอย่างเงียบๆของท่านไปเลย เตวิโชและลึกชาติย้อนหลังก็ได้ แล้วก็ อะไร ชลพิญโยจตุวีสัมพิทัปปโตแตกฉานไปคนละทิศละทาง เรียกว่าอรหันต์สี่อรหันต์สี่นี่ ที่สี่นั่นแหละจตุปฏิสัมพิทัปปโตแตกฉานหมดเลย ส่วนนิรุติปฏิสัมพิทาแตกฉานในการพูดการจาการโต้การตอบ อันว่านิรุติสัมพิทา เรามันแตกฉานไปอย่างนี้แหละนี่
หลวงตา
จตุปฏิสัมภิทานะหนึ่ง สองสามสี่ ปัญจปฏิสัมภิทาห้าเราแตกฉานห้าอย่างเรานี่เข้าใจไหมล่ะ แตกฉานนี้แล้วก็แตกฉานนี้อีกแล้ว กว่าจะได้กลับห้านี้หมดเลยจะว่าไง